ช่วงนี้ต้องช่วยกันทุกภาคส่วนนะคะ อย่างการรถไฟแห่งประเทศไทย จับมือกับอสมทและพันธมิตร ผนึกกำลังครัวปันอิ่มร้อยเรียงใจสู้ภัยโควิดค่ะ ได้มอบอาหารปรุงสุก สี่สิบสอง ชุมชนในเขตลาดพร้าว นายนิรุฒ มณีพันธ์ ผู้ว่าการการรถไฟแห่งประเทศไทย กล่าวว่าการรถไฟโดยศูนย์ต้านภัยโควิด สิบเก้า รฟท.และจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ การรถไฟแห่งประเทศไทย จับมือบริษัท อสมท จำกัดมหาชน จิตอาสาโครงการต้องรอดโดยกลุ่ม Up for Thai และบริษัทรถไฟความเร็วสูงสายตะวันออก นำอาหารปรุงสุกพร้อมรับประทานแจกจ่ายให้แก่ประชาชนกว่า สี่สิบสอง ชุมชนในเขตลาดพร้าว ภายใต้โครงการครัวปันอิ่มร้อยเรียงใจสู้ภัยโควิด เพื่อช่วยเหลือและให้กำลังใจประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ซึ่งก็มีทั้งผู้ขาดรายได้ ว่างงาน กลุ่มเปราะบาง กลุ่มที่ต้องแยกตัวกักดูอาการ และก็ผู้ที่รักษาตัวที่บ้านหรือว่า Home Isolation ค่ะ ทางผู้ว่าการรถไฟกล่าวย้ำว่าการรถไฟมีพันธกิจช่วยเหลือดูแลประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนนำอาหารปรุงสุกสะอาดพร้อมรับประทานไปแจกจ่ายให้กับประชาชนในพื้นที่ที่ต้องกักตัวในที่พักอาศัยนะคะ สร้างกำลังใจให้กับทุกคนผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันค่ะ ด้านนายสฤษดิ์ จินสิทธิ์กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทรถไฟความเร็วสูงสายตะวันออกเชื่อมสามสนามบิน ก็พูดถึงโครงการครัวปันอิ่มร้อยเรียงใจสู้ภัยโควิด นอกจากจะนำอาหารปรุงสุกสะอาดจาก ซี พี เอฟ มอบให้ประชาชนแล้ว ยังช่วยสนับสนุนร้านค้าเล็กๆในพื้นที่ให้มีรายได้ค่ะ โดยทำการสั่งอาหารจากร้านค้ารายย่อยประมาณ ห้าร้อย กล่อง หมุนเวียนไปหลากหลายร้านโดยกลุ่ม Up for Thai บริษัท อสมท จำกัดมหาชน วัดลาดพร้าว และพันธมิตรจิตอาสาในชุมชนที่ระดมกับสรรพกำลังมาร่วมแรงร่วมใจ ก็ได้ส่งต่อความห่วงใยค่ะ ช่วยกันคนละไม้คนละมือให้ทุกคนได้อิ่มท้อง และพยายามเข้าถึงประชาชนทุกคนในชุมชนให้ได้มากที่สุดค่ะ